สำหรับคนที่อยากมีโลโก้เป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นโลโก้เกม รูปโปรไฟล์ ภาพเหมือน ทางเรามีเพจเยเว่น Channel ให้บริการ เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หากใครสนใจจิ้มไปที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมเฟิร์นนะครับ เราอยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม New Swordman หรือว่ากระบี่เย้ยยุทธจักรนั่นเองนะครับ คอนเทนต์วันนี้นะ นั่นก็คือรีวิวพรรคเบญจพิษนั่นเองนะครับ สำหรับพรรคเบญจพิษนะครับ จะใช้แส้นะครับเป็นอาวุธในการโจมตีระยะไกลนะครับ โดดเด่นทั้งโจมตีและซับนะ แล้วก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแปล skill นะครับ พร้อมบอกข้อดีข้อเสียทั้งสองสายนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ ถ้าเกิดผมแปลผิดหรือว่าไม่ครบถ้วนยังไงนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่าภาษาจีนมันแปลค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มแปล skill นะครับในสายที่หนึ่งกันเลยนะครับ ไป คุณผู้ชมครับ เรามาถึงสถานที่ฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สายแรกที่เราจะมารีวิวกันนะครับ นั่นคือสายยานพิษนั่นเองนะครับ สายนี้จะโดดเด่นไปทางด้านการใช้พิษในการโจมตีนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปแปล skill นะครับในสายของยานพิษนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะ ไป คุณผู้ชมครับสำหรับพรรคเบญจพิษนะครับจะมีอยู่ห้า skill ด้วยกันนะครับ ซึ่งความพิเศษของพรรคเบญจพิษนะครับ skill ที่ห้านี้จะพิเศษมากๆเลยก็คือ skill นี้นะครับ อันนี้ผมจะอธิบายไว้เกริ่นๆก่อนนะ เงื่อนไขในการใช้ skill นี้นะครับ นั่นก็คือการใช้ skill หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ซึ่งเวลาเราใช้แต่ skill นี้มันจะเกิด skill พิเศษขึ้นมาใน skill ที่ห้านะครับ ซึ่งสามารถเรียก summon หรือว่าสัตว์เนี่ยมาช่วยสู้ได้นั่นเองนะครับ อันนี้เกริ่นมาให้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปได้ที่ skill แรกกันก่อนนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับใยแมงมุมจับเป้าหมายนะครับจากระยะไกลและขว้างใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้ จะทำให้ติดสถานะ stun ด้วยนะครับ และรับความเสียหาย เมื่อใช้ skill นี้นะครับจากการซีซีสองวิด้วย ก็คือเมื่อเราใช้เนี่ยเราจะกันซีซีสองวิด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อใช้ skill นี้เสร็จนะครับ แล้วเราใช้ skill ที่ห้าต่อนะ จะสามารถเรียกคางคกน้ำแข็งมาโจมตีได้นะครับทำให้เป้าหมายช้าลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะ พอผมใช้ท่าแรกเสร็จนะครับ skill ที่ห้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอดูนะ ปึ๊บ อ่ะ skill ที่ห้าเปลี่ยนรูปเลยเห็นไหมกดใช้ปึ๊บ อ่ะจะเป็นการเรียกคางคกใหม่อีกทีหนึ่งเห็นไหมอ่า นี่คือความพิเศษของ skill ที่ห้านี่เองนะครับ สกิลที่สองนะครับขนนกยูงโจมตีเป้าหมายด้านหน้าด้วยขนนกยูงนะครับเมื่อใช้ทำให้ติดสถานะพิษทำให้ติดเลือดไหลสิบห้าวินะครับสามารถทับซ้อนกันได้ถึงห้าชั้นเลย และเมื่อเราใช้สกิลที่ห้านะครับจะสามารถเรียกตะขาบพิษ และจุดชนวนระเบิดทำให้ติดพิษได้นะครับ อ่าผมจะใช้สกิลสองเสร็จนะครับแล้วก็ใช้สกิลที่ห้านะครับมันจะเรียกตะขาบมาระเบิดนะเดี๋ยวใครดูนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมสกิลห้าเปลี่ยนรูปครับ นี่แล้วก็เรียกตะขาบพิษมาระเบิดนะครับอาจจะชนวนพิษประมาณนี้ ต่อไปสกิลที่สามนะครับลูกเตะสีเงินกระโดดเตะเป้าหมายนะครับทำให้ติดพิษนะครับส่วนการใช้สกิลที่ห้านะครับจะเรียกแมงป่องมาโจมตีทำให้เกิดติดสถานะลอยสองวินาทีนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูก่อนนะครับก็คือผมจะใช้สกิลสามเสร็จแล้วก็ตามด้วยสกิลห้านะครับมันจะเป็นการเรียกแมงป่องมานะครับ เตะปุ๊บอ่าสกิลที่ห้า อ่าเห็นไหมมีแมงป่องออกมาช่วยสู้นะครับประมาณนี้ ต่อไปสกิลที่สี่นะครับระบำกุหลาบแดงโจมตีด้วยแส้นะครับ ยิ่งติดพิษจะยิ่งตีแรงด้วยนะครับสร้างความเสียหายเพิ่มเติมต่อชั้นใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเมื่อกี้พิษล่ะเราสะสมได้ถึงห้าชั้นใช่ไหมหมายความว่าถ้าเกิดเราติดถึงห้าชั้นเนี่ยก็จะโจมตีได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการใช้สกิลนี้นะหากเป้าหมายนะครับติดพิษสี่ชั้นขึ้นไปนะครับจะทำการฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองเล็กน้อยด้วยนะคือพูดง่ายๆถ้าเกิดเป้าหมายติดพิษเนี่ยสี่ชั้นขึ้นไปเนี่ยเราจะฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองเล็กน้อยด้วยนะครับสำหรับท่านี้ เมื่อเราใช้สกิลที่ห้านะครับจะทำการเรียกตุ๊กแกแล้วพุ่งไปข้างหน้านะครับได้รับเกราะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตเป็นเวลาห้าวินาทีนะครับ อ่าผมจะใช้ให้ดูนะครับ ปาแซ่ไปปลื้บและสกิลที่ห้า อ่าเป็นการพุ่งไปข้างหน้าครับแล้วได้รับเกราะเพิ่มเห็นไหม นี่เลย นี่คือข้อดีของพรรคเบญจพิษนะครับก็คือเงื่อนไขในการใช้สกิลต่างๆเนี้ยเมื่อเรากดสกิลห้าเนี่ยมันจะเป็นสกิลพิเศษนะครับมาถึงที่สกิลที่ห้านะครับพิษอมตะทั้งห้าเมื่อกี้เราเห็นสถานะพิเศษนะครับหรือว่าสกิลพิเศษนะครับโดยการที่เราใช้สกิลหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเนาะเราสามารถใช้สกิลห้าแบบพิเศษได้อันนี้ผมอธิบายไปแล้ว ทีเนี้ยมันจะมีเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับถ้าเกิดเราไม่ใช้สกิลอื่นล่ะเรากดธรรมดาเนี่ยมันจะได้อะไรนะครับอ่ะซึ่งมันได้เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวมาดู เนี่ยถ้ามันเป็นรูปธรรมดามันจะเป็นรูปงูใช่ป่ะเมื่อเรากดใช้นะครับปุ๊บ นี่จะได้รับ buff งูตรงนี้ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หกสิบ วิเลยครับพูดง่ายคือเป็น buff เพิ่ม damage ให้กับตัวเองเลยนะครับอ่าในในกรณีที่เราไม่ใช้ท่าอื่นนะต่อไปนะครับคุณผู้ชม passive นะครับเพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็เพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองและปาร์ตี้อีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ passive นี้เรียกได้ว่าอึดขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาใช้ combo skill นะครับในสายยานพิษนะครับครบทุกสกิลเลยนะครับรวมไปถึง ulti ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็น combo ลักษณะไหนนะ อ่ะล็อกเป้าแป๊บหนึ่ง โอเคเริ่ม combo ก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชม อันนี้เพิ่มเติมให้นิดนึง ตอนเราใช้ skill นะครับ มันจะมีสี่ท่าใช่ไหมซึ่งไอ้ท่าที่ห้าเนี่ยมันสะสมได้สูงสุดแค่สามนะครับ หมายความว่าในช่วงที่เราใช้ skill เนี้ยมันจะไม่สามารถใช้อันนี้ได้ครบสี่ครั้ง ก็คือเราต้องทิ้งเวลาหน่วงไว้นิดนึงครับ เช่นใช้ skill หนึ่งนะครับ เปิด skill ห้าปุ๊บ ตีธรรมดานะครับ สักหนึ่ง combo นะครับ แล้วก็มา skill สอง แล้วก็จบด้วย skill ห้า แล้วก็ตีธรรมดาหนึ่ง combo นะครับ มันจะวน loop มาใช้ skill ที่สี่ได้พอดี นึกออกไหมอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆเบื้องต้นนะครับ ที่สองนะครับ ผีเสื้อราตรีนะ สายนี้จะโดดเด่นไปทาง support จ๋าเลยนะครับ นั่นคือฮิวเลือด pure ๆนะครับสำหรับสายนี้นะ ผมก็เลยเลือกฉากฝึกซ้อมที่เป็นเอ่อแบบว่าตีมอนไม่ได้เออคือแบบเป็น support โดยเฉพาะเลยนะครับอ่ะสำหรับสายนี้นะใครที่ชอบฮิวนะครับ สายนี้ก็สามารถเล่นได้สบายๆเลยครับสำหรับพรรคเบญจพิษนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปแปล skill ในสายนี้นะครับไปสำหรับสายผีเสื้อราตรีหรือว่าสาย support นะครับผมจะเริ่มอธิบายจาก skill ก่อนนะ ส่วน skill ที่ห้าเดี๋ยวไว้ที่หลังแล้วกันมันไม่ได้ซับซ้อนนะครับอ่ะ skill ที่หนึ่งนะครับผีเสื้อที่หายไปนะครับ buff ผีเสื้อให้กับเป้าหมายนะครับเป็นเป้าหมายเดี่ยวนะฟื้นฟูเลือดนะครับสองวิแล้วก็ทับซ้อนได้ถึงห้าชั้น สามารถใช้ได้ถึงสามครั้งนะครับก็คือมันสะสมได้สามครั้งอ่ะไว้ง่ายและเมื่อเราใช้ skill ที่ห้านะครับจะฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองและปาร์ตี้ยี่สิบวินาทีนะครับอ่าผมจะใช้ให้ดูนะอ่าเป็นการฮิวเป้าหมายเดี่ยวเห็นไหมอันนี้ก็จะสามารถสะสมได้สามครั้งเห็นไหมครับแล้วเมื่อเราใช้ skill ที่ห้าเนี้ยมันก็จะเป็นอ่า buff พิเศษนะครับประมาณนี้อ่าผมใช้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับใช้ท่าหนึ่งแล้วตามด้วยท่าที่ห้าครับนี่จะได้นี้ขึ้นมาเอฟเฟกต์พิเศษนะครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้นะครับก็คือฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองและก็ปาร์ตี้ยี่สิบวินาทีครับซึ่งไอ้ skill เนี้ยผมจะไม่อธิบายมากเพราะว่าไม่ว่าเราจะใช้ skill สอง skill สาม skill สี่ครับเอฟเฟกต์ที่ห้าเนี้ยคือเหมือนกันหมดเลยอ่าคือเอฟเฟกต์ที่ห้านี่เหมือนกันหมดเลยนะคือมันจะไม่เหมือนกับสายแรกใช่ป่ะที่แบบว่าแต่ละ skill นั้นมันจะเรียกสัตว์ออกมาต่างแบบกันนึกออกไหมแต่ว่าสำหรับสายผีเสื้อราตรีเนี้ยนะครับ skill ที่ห้าจะเหมือนกันนะครับเป็นการฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองและก็ปาร์ตี้ยี่สิบวินะครับเหมือนกันหมดเลยต่อไป skill ที่สองนะครับระบำความฝันฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองและก็ปาร์ตี้นะครับเป็นเวลาสิบห้าวิและ buff เพิ่มการรักษา สิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างไล่นะครับ skill นี้จะกัน ซี ซี สองวิด้วยนะศัตรูรอบๆจะติด slow สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ไม่ชัวร์นะไอ้ที่ติด slow นี่ไม่ชัวร์อ่าผมใช้ให้ดูนะครับ นี่เป็นการ heal หมู่นะในรัศมีนะครับ เนี่ยส่วน skill ห้านะครับถ้าเกิดเราใช้เนี่ยมันก็จะเหมือนกันเห็นไหม อ่าได้ไว้พิเศษเหมือนกันนะครับ ต่อไป skill ที่สามนะครับผีเสื้อกลางคืนฟื้นฟูเลือดเล็กน้อยนะครับเป้าหมายเดี่ยวและได้รับโล่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ เป็นเวลาห้าวินาที เป้าหมายที่ได้รับโล่นะครับความเสียหายจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าผมใช้ให้ดูนะครับ อ่าเป็นเป้าหมายเดี่ยวเห็นไหมได้รับการฟื้นฟูเลือดเล็กน้อยนะครับแล้วก็ได้ buff โล่ด้วยอันนี้เหมาะกับใช้ให้กับแท้งนะครับหรือว่าแนวหน้านั่นเอง skill ที่สี่ดอกบัวเบญจพิษฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองและก็ปาร์ตี้ยิ่งมีสถานะผีเสื้อซ้อนทับจะฟื้นฟูเลือดแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละชั้นผมไปใช้ให้ดูท่านี้นะครับ นี่คือฮิวหมู่เลยนะครับ อ่ากดท่าห้าก็จะเหมือนเดิมเห็นไหม ที่มันซ้อนทับเนี่ยหมายถึงว่าเรากดท่าหนึ่งแล้วก็ห้าท่าสองแล้วก็ห้าท่าสามแล้วก็ห้าแล้วมากดท่าสี่แล้วก็ห้าอีกทีนึงนึกออกไหมอ่ามันก็จะซ้อนทับกันนั่นเองนะครับมาดูที่ passive นะครับ หยดน้ำสีเขียวเพิ่มคุณสมบัติการโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผมไม่เข้าใจว่า เพิ่มคุณสมบัติเนี่ยมันคือเพิ่มในส่วนของการโจมตีเดียวหรือเปล่านะหรือว่าเพิ่มทั้งหมดนะครับอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่แปลได้แบบนี้นะ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองแล้วก็ปาร์ตี้นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหมือนเดิม ส่วน skill ที่ห้านะครับเพิ่มจำนวนการรักษา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หกสิบ วินาทีนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับ skill ที่ห้านะ ถ้าเกิดเราไม่ได้กดใช้ skill อื่นนะครับมันจะเป็นรูปผีเสื้อเห็นไหมเมื่อเราใช้ปุ๊บ อ่ะจะได้สถานะนี้เห็นไหม สถานะนี้คือจำนวนการรักษาเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หกสิบ วินาทีนั่นเองนะครับ ก็คือฮิวแรงขึ้นนั่นแหละนะก็คือมาถึงเนี่ยเปิด skill นี้ก่อนนะครับแล้วก็ใช้ ท่าอื่นไปนะครับอ่าแล้วก็ตามด้วยท่าห้า ท่าสอง ตามด้วยท่าห้า ท่าสามตามด้วยท่าห้า ท่าสี่ ตามด้วยท่าห้า เนี่ยเขาเรียกว่าการสะสม stack จะเล่นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปภาพรวมนะครับ ในสายผีเสื้อราตรีอีกหนึ่งครั้งครับหรือว่าสาย sup นั้นว่าเล่นประมาณไหนนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาสาธิต combo สำหรับสาย sup ให้ดูนะครับหรือว่าสายผีเสื้อราตรีนะ step แรกนะครับกดท่าห้าก่อนเลยนะครับ buff ให้ฮิวแรงขึ้น เสร็จแล้วกดท่าหนึ่งครับ แล้วก็ท่าห้าแล้วก็โจมตีสักหนึ่ง combo ครับ ตามด้วยท่าสองแล้วก็ท่าห้าโจมตีหนึ่ง combo ท่าสาม แล้วก็ห้าโจมตีหนึ่ง combo แล้วก็ตามด้วยท่าสี่นะครับโจมตีหนึ่ง combo แล้วก็ห้าหนึ่งครั้งประมาณนี้มันก็จะครบ loop พอดีนะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วย ulti อ่ะประมาณนี้นะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับสาย sup หรือว่าสายผีเสื้อราตรีนั่นเองนะครับครับคุณผู้ชมสำหรับพรรคเบญจพิษนะครับซึ่งนะมันก็มีความหลากหลายพอสมควรนะสำหรับพรรคนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายโจมตีหรือว่าสาย sup นะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปนะครับทั้งสองสายนะครับว่ามีข้อดีข้อเสียไงบ้างนะครับไปกันเลย สำหรับสายแรกนะครับสายยานพิษนะครับสายนี้จะโดดเด่นไปทางด้านโจมตีนะครับแล้วก็มี ซี ซี พิษค่อนข้างเยอะนะครับทำให้รีด damage ได้จาก ซี ซี ของพิษได้ค่อนข้างมากทีเดียวนะครับนอกจากนี้เนี่ย skill ที่ห้ายังมีความพิเศษนะครับโดยการเรียกสัตว์หรือว่า Stand มาช่วยสู้เพื่อเพิ่ม ซี ซี ให้กับตัวเองอีกด้วยนะครับ ซึ่งสายนี้นะครับก็เหมาะกับการทำ ดี พี เอส ให้กับทีมนะครับอ่าเรียกว่าเหมาะทั้ง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี เลยนะครับสำหรับสายยานพิษนั่นเองต่อไปนะครับสายที่สองนะครับ ผีเสื้อราตรีสายนี้คือสาย sup จ๋าเลยครับไม่ว่าจะเป็น heal เดี่ยวนะครับ heal หมู่นะอ่ามี buff โล่ให้อีกด้วยครับสำหรับสายนี้แล้วก็มี buff ป้องกันด้วยนะครับเรียกได้ว่าครบเครื่องครบวงจรนะครับสำหรับ support นะครับในสายของผีเสื้อราตรีซึ่งเหมาะนะครับกับ พี วี อี แน่นอนครับสำหรับสายนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับผู้ชมสำหรับพรรคเบญจพิษนะหวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับคาดว่าผู้หญิงน่าจะเล่นเอ่อพรรคนี้ค่อนข้างเยอะนะครับมันเท่ด้วยนะใช้แส้แบบว่าฟาดเข้าไปทีนี่เสียงดังมากครับผมใช้ combo รู้สึกว่ามันเหมือนกันนะแต่ว่าผมมีพรรคในใจที่เลือกแล้วนะครับอ่ะสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆหรือว่าไลฟ์ใหม่ช่องผมนะครับคุณผู้ชมจะได้เห็นเป็นคนแรกเองนะครับสำหรับเกมนะครับ New Swordman หรือว่ากระบี่เย้ยยุทธจักรในวันนี้นะครับก็ต้องขอจบคอนเทนต์ไว้เพียงเท่านี้นะ คอนเทนต์หน้านะครับจะเป็นพรรคอะไรหรือว่าสำนักอะไรต่อไปรอติดตามได้ที่ช่องนะครับสำหรับวันนี้ครับช่องแม่ดำตัวกลมนะครับต้องขอลาคุณผู้ชมที่น่ารักไปก่อนนะครับจุ๊บจ้า